อุ้ยต้องข้าวแล้วโูน่ายอดแล้วเขาว่าได้เลดดิ้งดีแน,น่เออนี่ดีเลดดิ้งเขาแค่อสองคนเองจะเดินเดี๋ยวลง,ลอ,งอ่ะไอคลิปยิงเออเพราะว่าได้เลดดิ้งดีแน่เลยทุกคนวิววิวได้แน่เลย 干嘛呀？哎，你开过来。<laughs> แขนช้าร๋ยวแขนช้าบึอา้อไ่งโอเคปักอยู่อยกลางกอ